นี้ 50 บาทคุณผู้ชม Y 2ตัวมาอีก 2,560 บาทสวยๆจังหวะนี้โอ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกมสล็อตมาจองเวนะครับของค่ายสล็อต pg นะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการดูสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตมานะครับอัตราชนะอยู่ที่ 96% นะครับซึ่งถือว่าเป็น rate ที่น่าเล่นแล้วก็น่าลงทุนสุดๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าสูตรนะครับ 96% นะครับจะสามารถทำให้ผมมีกำไรในคลิปนี้ได้หรือเปล่านะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจนะครับที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถ add มาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันก่อนดีกว่านะครับ จังหวะนี้ 20 บาทวาย1ตัวคุณผู้ชมโอ้โหไม่ไหลนะครับปิดไปที่ 20 บาทเท่านั้นนะครับ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า 96% เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปคุณผู้ชมตอนนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงเอ่ยโอ้โหเงียบมากคุณผู้ชมตอนนี้ ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับโอ้โหเงียบยาวๆเลยคุณผู้ชม จังหวะนี้50 บาทวาย1ตัวนะครับคูณ2มาอีก 1,280 บาทสวยๆคุณผู้ชมคูณ3โอ้โหไม่ไหลนะครับบีบไปที่ 1,300 กับอีก30นะครับคุณผู้ชม โอเคครับลุยกันต่อจังหวะนี้ จังหวะนี้50 บาทนะคุณผู้ชมคูณ2ว่ายังไงครับผมคูณ2มาอีก120 บาทวาย1ตัวคูณ3โอ้โหปิดไปที่100กับอีก70 บาทนะครับ โอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยครับคุณผู้ชม จังหวะนี้20 บาทนะครับคูณ2มาอีก80 บาทวาย1ตัวโอ้โห ปิดไปที่100 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม โอ้โหอะไรครับเนี่ย ไปครับผมลุยกันต่อนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้40 บาทวาย1ตัวคูณ2มาอีก100 บาทนะครับคูณ3โอ้โหมาอีก600 บาทคูณ5ว่ายังไงโอ้โห ปิดไปที่700ครับอีก40 บาทนะครับคุณผู้ชม ถือว่าได้อยู่ครับ มาทีละ700ก็ได้นะครับแต่ขอบ่อยๆนะครับคุณผู้ชม ไปครับผมลุยกันต่อจังหวะนี้100 บาทวาย1ตัวที่คูณ2มาอีก200 บาทวาย2ตัวคูณ3โอ้โหปิดไปที่300 บาทนะครับคุณผู้ชม โอ้โหน่าเสียดายมากๆเลย ไปครับผม ตอนนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้ก็ ถือว่ายัง ไม่ได้ขาดทุนนะครับ เราก็ลุยกันต่อคุณผู้ชมยาวๆเลยครับวันนี้ จังหวะนี้150 บาทคูณ2มาอีก600 บาท Y 2ตัวคูณ3อีก870 บาทคุณผู้ชมคูณ5โอ้โห ปีไปที่ 1,600 กับอีก20 บาทนะครับ โอเคคุณผู้ชมลุยกันต่อครับผม จังหวะนี้20 บาทนะครับเบาๆไปก่อนคูณ2โอ้โหเบาจริงคุณผู้ชมเปลี่ยนไปที่20 บาทนะครับ โอเค เรายังไม่มีวี่แววของการได้ลุ้นเข้าฟรีเกมหรือว่า free spin เลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ มา เมื่อกี้มี scatter 1ตัวนะครับจังหวะนี้50 บาทคุณผู้ชม Y 2ตัวมาอีก 2,560 บาทสวยๆจังหวะนี้โอ้ยไม่ไหลไม่เป็นไรครับถือว่าสวยงามอยู่คุณผู้ชมเป็นเงินรางวัลก้อนโตนะครับที่ 2,600 กับอีก10 บาทครับโอ้โหแจ่มอยู่ มันต้องแบบนี้สิครับ ลุยกันต่อนะคุณผู้ชมตอนนี้มีกำไรมาแล้วนะครับโอ้โหสวยงามมากๆจะไปคุณผู้ชม10 บาทนะครับโอ้โหเบามากๆจังหวะนี้ยังไงครับเนี่ย ลุยคุณผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้หน้าสวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่เข้าจังหวะนี้60 บาทคูณ2โอ้โหไม่ไหลด้วย ลุยกันต่อนะครับทุกคน10 บาทอีกแล้วคุณผู้ชมคูณ2ต้องมาแล้วโอ้โหยังไม่มานะครับปีไปที่10 บาทคุณผู้ชมโอเคลุยกันต่อนะครับ น่าเสียดายมากคุณผู้ชมโอ้โหน่าสวยจัดๆนะครับแต่เสียดายยังไม่มาคุณผู้ชม อาจจะวันนี้200 บาท Y 1ตัวนะครับโอ้โหปีไปที่200 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม ลุยกันต่อ ไปครับผม100 บาทจังหวะนี้คุณผู้ชมคูณ2ว่ายังไงโอ้โหไม่ไหลนะครับ ไปลุยกันต่อลุยกันต่อยาวๆอะจังหวะนี้ Y 2ตัวคุณผู้ชมคูณ2มาอีก500 บาทนะครับคูณ3โอ้โห ปีไปที่500กับอีก50 บาท ไปครับผม จังหวะนี้ยังไงโอ้โห scatter มา1ตัวคุณผู้ชม จังหวะนี้40 บาท Y 1ตัวมาอีก 1,000 กับอีก60 บาท Y 1ตัวเช่นกันที่คูณ3โอ้โหปีไปที่ 1,100 บาทถ้วนๆเลยนะครับ จังหวะนี้600 บาทคุณผู้ชมคูณ2โอ้โหปีไปที่600 บาทนะครับ โอเคคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถ add มาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมบอยในแก๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ